สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับวันนี้เรามาฝึกสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะครับเป็นตอนที่เจ็ดนะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดครับว่าการฝึกสวดของเรานั้น ใกล้จะบรรลุนะครับวัตถุประสงค์แล้ว ก็คือ เหลืออีกไม่กี่ตอน ก็ จบแล้วนะครับ ทั้งพระคาถาเลยนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้ว ทำจิตให้เป็นสมาธินะครับน้อมระลึกถึงพระบรมศาสดาของเราจากนั้น สวดดังต่อไปนี้ถวายเป็นพุทธบูชานะครับ นิมมรติอิสโรกุสราธัมมา เหตุปวาสัทธา เทวมนุสสา นัง ตถายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปรนิมิตะอิสโรกุสลาธัมมา สังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโทพุทธปะภะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พระมาอิสโรกุสลาธัมมา นัจจิปัจจยาวินาปัญจภควตายาวานิพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ พุทธิลาโรกลากรกนาเอเตนะ สัจเจนะสุวัติโหตุ หุลูหุลูหุลูสวะหายะ นะโม พุทธัสสะ นะโม ธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิตติวิตติวิตติ มิตติมิตติจิตติจิตติอัตถิอัตถิมยสุสุวัตถิโหตุ หุลูหุลูหุลูสวะหายะ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่ฝึกสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกในตอนที่เจ็ดนี้ซึ่งสำเร็จแล้วด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เราต้อง จากลากันไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาฝึกสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกในตอนต่อไปนะครับส่วนวันนี้ขอกล่าวคำว่าอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ฝึกสวด นี้ที่สำเร็จแล้วด้วยกัน และสวัสดีครับ